ครับสวัสดีครับพบกับกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องใต้กระโปรงมีอะไรน่าดูนะครับ ผู้เสียหายเป็นแพทย์นะครับส่วนจำเลยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ขณะที่ผู้เสียหายนั่งอยู่ที่ โต๊ะทำงานนะครับก็พบวัตถุคล้ายกล้องถ่ายรูปอยู่ใต้โต๊ะทำงานนะครับ มีสายไฟ เชื่อมโยง ไปนะครับไปที่ กล่องนะครับแล้วก็มีกาวสองหน้าติดตัวกล้อง ยึดติดตัวกล้องนะครับปลายสายนะครับ ห้อยระยงระยางแล้วก็ไปที่ห้อง ของจำเลยนะครับเมื่อมีการนำเครื่องคอมพิวเตอร์ของจำเลยนำ CPU มาตรวจนะครับก็พบว่ามีภาพเคลื่อนไหวของผู้เสียหาย5ไฟล์นะครับถ่ายใน วันหลายๆวันนะครับแล้วก็พบภาพนิ่งอีก5ไฟล์นะครับอยู่ใน CPU ของจำเลยนะครับคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นนะครับว่าจำเลยเป็นคนเอากล้องเนี่ยมาติดไว้ที่ใต้โต๊ะ ทำงานของผู้เสียหายหรือไม่ยังไงนะครับเพียงแต่ว่าพบภาพถ่ายนะครับใต้กระโปรงนะครับของผู้เสียหายอยู่ในเครื่อง CPU คนไข้ ของจำเลยนะครับมีสายไฟนะครับนำสัญญาณจากกล่องดังกล่าวนะครับ เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของจำเลยนะครับ ไม่ปรากฏนะครับว่า เมื่อผู้เสียหายเนี่ย ไปแจ้งให้ทางจำเลยทราบจำเลยในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่สนใจอะไรนะครับไม่มีการตั้งกรรมการไม่มีการ ตรวจสอบนะครับว่าไอ้กล้องดังกล่าวเนี่ยนะครับว่าเป็นของใครมายังไง นะครับซึ่งมัน ผิดปกติวิสัยนะครับที่จำเลยนี่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับมีหน้าที่ต้องดูแลโรงพยาบาลแต่กลับไม่สนใจอะไรแต่ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความนะครับ จาก การประมวลหลักฐานต่างๆนะครับที่มี สายไฟ จากกล้องที่อยู่ ที่โต๊ะใต้โต๊ะทำงานของผู้เสียหายไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของจำเลยนะครับและในเครื่อง CPU ของจำเลยที่จำเลยใช้ในการตรวจคนไข้นะครับมันมีภาพถ่ายผู้เสียหายทั้งภาพนิ่ง นะครับแล้วก็ภาพ เคลื่อนไหวนะครับเป็นภาพแอบถ่ายบันทึกสรีระร่างกายของผู้เสียหาย ตั้งแต่ช่วงลิ้นปี่ขานะครับ เห็นขาท่อนล่างเห็นขาท่อนบนนะครับ แล้วกล้องดังกล่าวนี้มีการปรับแต่งแสงนะครับให้มันมีความสว่าง ผิดปกติเพื่อให้มีการมองเห็นได้ชัดเจนนะครับส่อให้เห็นนะครับว่า ส่อให้เห็นในความไข้ของจำเลยนะครับผู้เสียหายไม่ได้ยินยอมนะครับน่าเชื่อว่ากล้องดังกล่าวนี้ จำเลยน่าจะเป็นผู้ติดตั้งนะครับ ผู้เสียหายไม่ยินยอมให้ทางจำเลยถ่ายนะครับอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เนี่ยเพราะว่าผู้เสียหายไม่รู้นะครับว่ามีกล้องแอบถ่ายอยู่นะครับแม้จะไม่ได้มีการสัมผัสเนื้อตัวร่างกายของผู้เสียหายโดยตรงนะครับแต่เป็นการใช้กล้องส่องใต้กระโปรงของผู้เสียหายโดยผู้เสียหายนี่ครับไม่รู้เห็นเป็นใจนะครับอันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศนะครับโดยผู้เสียหายไม่อาจขัดขืนได้เพราะผู้เสียหายไม่รู้นะครับ แม้จะไม่ได้สัมผัสเนื้อตัวร่างกายของผู้เสียหายโดยตรงนะครับ แต่การกระทำดังกล่าวนี้ก็เป็นการกระทำอันไม่สมควรนะครับเป็นการกระทำไม่สมควรในทางเพศนะครับ โดยมีการใช้กำลังประทุษร้ายนะครับการใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการกระทำต่อร่างกายอย่างเดียวแต่เป็นการกระทำต่อจิตใจนะครับผู้หญิงที่โดนลักลอบแอบถ่ายใต้กระโปรงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่การแอบถ่ายนี้จะนำไปเผยแพร่อะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็เป็นการถือว่าเป็นการใช้กำลังทำประทุษร้ายต่อสภาพจิตใจของผู้เสียหายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวนี้ถือว่าการกระทำของจำเลยนี้เป็นการกระทำอนาจารนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 นะครับ คือตอนขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับมันยังไม่มีกฎหมายยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องการคุกคามทางเพศนะครับ แต่ว่าไอ้กฎหมายการคุกคามทางเพศเนี่ยเขาบัญญัติไอ้การที่แอบดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศแล้วแต่ว่ากฎหมายเขาบัญญัตินะครับว่าการคุกคามทางเพศนี้ต้องไม่เป็นความผิดฐานกระทำอนาจาร นะครับแต่ว่าในคดีนี้ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยนี้เป็นการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศมีการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิด เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับผลกระทบทางจิตใจนะครับเป็นการทำร้ายจิตใจของผู้เสียหายนะครับกระทำทางเพศโดยไม่สมควรนะครับ การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดฐานอนาจารเมื่อเป็นอาการกระทำความผิดฐานอนาจารทีนั้นจึงไม่เป็นกรณีที่ว่าจะเป็นการคุกคามทางเพศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับว่าข้อต่อสู้ของจำเลยนะครับว่าที่จำเลยต่อสู้นะครับว่าห้องตรวจคนไข้เนี่ย จะเข้าได้ก็ต้องได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นห้องตรวจคนไข้นี้ไม่ใช่ สาธารณสถาน นะครับแต่ว่าเป็นที่ระโหฐาน ข้ออ้างนี้ มันก็อ้างไม่ขึ้นนะครับว่าเพราะประชาชนทั่วไปนี่สามารถเข้าออก ในห้องดังกล่าวได้แม้จะมีระเบียบว่าการเข้าออกได้ต้องรับอนุญาตจากแพทย์ ก่อนก็เป็นเรื่องระเบียบภายในของทางโรงพยาบาลจำเลยเองนะครับหาทำให้ ห้องตรวจไข้นี้ ไม่เป็นที่ระโหฐานแต่อย่างไรคือเป็นสาธารณสถานนะครับเพราะประชาชนสามารถเข้าออกได้เมื่อเวลามาตรวจนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำของจำเลยนี้จะเป็นการ ข่มเหงรังแกผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเกิดความอับอายนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำของจำเลยนี้คือเป็นการกระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุเกินกว่า15 ปีขึ้นไปนะครับ และก็กระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัล นะครับ โดยกระทำการลามกอย่างอื่นนะครับ หรือกระทำการใดๆอันเป็นการรังแก นะครับทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายเสียหายได้รับความเดือดร้อนนะครับ กรณีคดีดังกล่าวนี้นะครับ ปรากฏที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 12983/2558 ซึ่งในคดีดังกล่าวนี้ศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุก จำเลยมีกำหนด 8 เดือน นะครับกำหนด 8 เดือนนะครับ โดยมีการรอการลงอาญาไว้ 1 ปี ซึ่ง ในชีวิตการทำงานของผมนะครับ ก็เคยทำไอ้ที่ว่าแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงบนรถเมล์อะไรเงี้ยศาลเขาก็ลงโทษจำคุก 8 เดือนนะครับ บางคดีก็ไม่รอการลงโทษนะครับ บางคดีก็รอการลงโทษก็แล้วแต่ดวงไปนะครับ ว่า จะไปเจอศาลที่เขาเมตตายังไงนะครับ เคยทำคดีที่ว่าทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ว่าไปเช่าบ้านอยู่นะครับ ไปเช่าห้องอยู่ แล้วก็ที่เช่านั้นนะครับ ว่าต้องใช้ห้องน้ำรวม ผู้เสียหายไปอาบน้ำก็สังเกตเห็นนะครับ ว่าเอ๊ะมันมี ตุ่มอะไรอยู่บนเพดานนะครับ ก็เกิดความสงสัยว่ามันเป็นตุ่มอะไร และเห็นตุ่มมันมีสายไฟก็เลยเดินตามสายไฟเข้าไป ก็สายไฟก็ไปถึง ห้องของจำเลยที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ให้เช่านะครับ การกระทำความผิดดังกล่าวนี้ นะครับ ก็ได้มีการ ดำเนินคดีกันนะครับ จนจำเลยนี้นะครับต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ จึงเห็นนะครับว่า แม้จะไม่ได้สัมผัสเนื้อต้องตัวผู้เสียหาย ก็เป็นการกระทำอนาจารได้ นะครับ เพราะการกระทำอนาจารนี้เป็นการกระทำอันไม่สมควรในทางเพศ นะครับ กระทำต่อผู้เสียหายโดยผู้เสียหายอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ เพราะไม่รู้นะครับว่าการกระทำมีการถูกแอบถ่ายนะครับ และเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนี่ ได้รับประทุษร้ายต่อจิตใจนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ ภาพที่มีการบันทึกไว้มันจะหลุดไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับคราวหน้าว่าผมจะพูดอะไรยังไงครับ สวัสดีครับ